เวลา 9:24 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาววิลาวัลย์ วรรณดุรงค์วันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายชัยณรงค์อุดมรัตนวงศ์ประธานศาลเจ้าพ่อเสือหาดใหญ่และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส นางจันทราบุรณฤกษ์ประธานชมรมกอล์ฟมาแตเดอีวิทยาลัยนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันเพื่อสนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน คุณหญิงณัฐนนท์ทวีสินประธานโครงการจัดงานเดินวิ่งการกุศลรู้รักสามัคคี 48 ปีกชส มูลนิธิการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม นำนางสาวเย็นฤดีวงศ์พุทธประธานมูลนิธิการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นายกก่อตั้งสโมสรไรออนบึงแก่นนครเซ็นทรัลเนียลขอนแก่นนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระยืนและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ชนะเลิศการประกวดสุนัขนานาพันธุ์สุนัขอารักขาการประกวดร้องเพลงยุวชนเยาวชนผู้สูงอายุการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลบาสเกตบอลเซปักตะกร้อฟุตซอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรด้วย